คือเอาจริงๆรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพื่อนๆผมแค่เอาน้องกบเนี่ยมาเล่นน้ำเฉยๆเนาะแล้วก็ทำความสะอาดนะครับแต่ว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นนะครับผมและอาจจะอันตรายถึงชีวิตกบเลยก็ว่าได้ นี่ดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยตือ อุ้ยทุกคนดูดิไอ้ตือไส้ไหลอีกแล้วอุ้ยหลอนเลยโคตรน่ากลัว ตายตืออุ้ยอุ้ยไหลออกมาไหลออกมาดูดิอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยค่อยไหลโอ้ยโอ้ยตือตือโอ้ยใจเย็นโอ้ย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 ย้ายก่อนผมว่าเดี๋ยวเอาน้องตือนะครับผมออกมาแยกก่อนเนาะตืออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้โห คือรอบก่อนเนี่ยผมเอามือเอามือไปสะกิดนิดนึงนะครับผมมันก็จะเข้าไปเดี๋ยวรอบนี้ก็จะลองทำเหมือนกันดูเนาะ โอ้ยตือนี่นี่นี่ค่อยเข้าไปแล้วตืออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอา อุ้ยเอาขาหลังเหยียบอะดิทุกคนผมกลัวอย่างเดียวคือมันจะเอาขาหลังเนี่ยลูดไส้มันออกอ่ะคือตายเลยนะถ้าออกมาอย่างนั้นคือเจ้าตือคือไม่รอดเลยดูดิอุ้ยอุ้ย ใจเย็นลูกพี่ โอ้ยทุกคนมันเอาขาหลังมันพยายามถีบไส้มันออกอ่ะ น่ากลัวดูดิ อย่าถีบอ่าเดี๋ยวผมจะลองลองจับมันดูนะแล้วก็ลองยัดเข้าไปดูอุ้ยเอาเอาเอาตือใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเข้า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออโอ้ โอ้ยขนลุก โอ้ย อะไรวะเนี่ยตือ อ๋อโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไปไหนเนี่ยโอ้ยใส่บ่แตกตายแล้วบ่มึง โอ้ย เฮ้ย หลอนหลอน ขนลุกเลยนะเพื่อนๆผมเองยังแบบรับไม่ได้เลย เดี๋ยวลองปล่อยไว้ดีกว่านะผมว่าปล่อยให้มันอยู่ในนี้ดีกว่าไหม เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะเผื่อมันจะเอาเข้าไปเองได้นะครับครั้งที่สองเลยนะครั้งแรกคือตกใจมากครั้งนี้ก็คือตอนที่ยกขึ้นมานะมันค่อยๆไหลออกมาเลยอ่ะ เอาละตือโอ้ยเอาไงดีวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นเนี่ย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 มันจะเอาขาหลังถีบไส้ออกดูดิ ตายเลยนะ ถ้ามันถีบออกมาได้นี่คือไม่รอดยังไงก็ตายเจ้าตือ โอ้ดูสยดสยองมากเห็นเส้นเลือดเลยนะทุกคน โอ้ยโอ้ยตือมึงจะโดดไปทำไมกลับมากลับมา เดี๋ยวหาอะไรมาปิดดีกว่าเนาะ ตือมึงอยู่นี่นะมึงอย่าโดดออกนะ เดี๋ยวไปหาอะไรมามาปิดแป๊บนึงเพื่อนๆ เออเออเอาตรงนี้ดีกว่านี่นี่นี่เนี่ย นี่กล่องไอโอเอาฝาปิดไอโอมาปิดก่อน ให้เจ้าตือมันอยู่คนเดียวไปก่อนนะ เออพอดีเลยพอดีเลยเฮ้ยใช้ประโยชน์ฝาฝาปิดกล่องโอไปแล้ว นี่โออยู่นี่เพื่อนๆเล่นน้ำกันโอ้โหสนุกสนานไอโอนอนยังไม่ตื่นนะทุกคนเชื่อป่ะนี่มาดูมาดูมาดูมันยังไม่ตื่นจริงด้วย เนี่ย ก็เลยเออไม่อยากจะกวนมันเท่าไหร่เลยปล่อยให้มันนอนไปนะเนี่ยว่าไงโอ้โอ้โหยังไม่ตื่นตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะบ่ายสอง <laughs> โอ้ยังไม่ตื่น นอนยาวๆเลย นี่ โอ้อดเห็นสายตาพิฆาตโอเลยอะดิ เดี๋ยวปล่อยเจ้าตือไว้ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูอ่ะเพื่อนๆหน่อยละกันนะวันนี้ผมเอาน้องกบ ที่ถูกลืมเออกบที่เรายังไม่ได้แนะนำนะครับผมก็เอามาเล่นน้ำด้วยเดี๋ยววันนี้จะแนะนำให้ดูแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมว่าผมต้องทำความสะอาดก่อนนะครับตอนนี้ขี้กบเต็มเลย มาทุกคนทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับนี่ตัวนี้อุ้ยเป็นน้องกบตัวเมียนะครับผมเนี่ยเป็นรุ่นน้องของเจ้าอู๊ดกับเบียดอ่างนะครับ นี่เป็นไงตัวนี้นะครับผมก็คือรุ่นอุ้ย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นตัวนี้ก็คือเป็นกบรุ่นเดียวกันกับเจ้าตือแล้วก็จิปงกับจิโปมนะครับตัวนี้อ่าแต่เป็นตัวเมียเนาะน้องก็เลยค่อนข้างจะเป็นอ่าไซส์ไซส์จะเล็กกว่าหน่อยว่าจิโปมเดินมา <laughs> ไงจิโปมไอ้จิโปมไม่สวบนิ้วเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นหน่อยดีกว่าห้าวห้าวทำอะไรลูกพี่ลูกพี่ห้าวมาหน่อยโอ้ลูกพี่ห้าวเอ้ยพี่เบิ้มทำอะไรเนี่ยโอ้ยนอนกกขี้ตัวเอง โอ้ยตอนบักใหญ่หนึ่งดูดิ ป๊าดกูเพิ่งทำความสะอาดไปเมื่อกี้ พี่เบิ้มกูจัดอีกแล้วหนึ่งกองเฮ้ยแต่ว่ากบมันอยู่อย่างนี้มันน่ารักนะทุกคนดูดิ คือจุดประสงค์ของผมวันนี้ก็คือเอาน้องกบมาเล่นน้ำนะครับผมแล้วก็ให้โดนแดดสักนิดนึงเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปนะครับก็ยังไม่มีน้ำเนาะมาเดี๋ยวเราเปิดน้ำให้น้องกบเล่นหน่อยละกัน เป็นไงลูกพี่นี่ โอ้โหสดชื่นเลยโดนน้ำแล้วสดชื่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิไม่เป็นไงโคตรดีดน่ะน้องกบโคตรดีดน่ะโอ้เบียดอ่างมีแต่พุงนี่เบียดอ่างเบียดอ่างเบียดอ่าง <laughs> คือกบพวกนี้มันจะชอบนะครับผมพวกน้ำตกน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยเออเรียกว่าดีดอ่าเดี๋ยวก็จะค่อยๆฉีดไปนะครับผมแล้วก็ดูน้องกบไปว่ามีตัวไหนกระโดดออกบ้างนะครับ บางตัวนี่ก็ไม่โดดออกหรอกแต่ว่ามันจะกัดตัวอื่นน่ะอย่างเช่นเจ้าเบียดอ่างไอ้ห้าวอย่างเงี้ยจะชอบกัดคนอื่นเขา ไอ้พี่เบิ้มโอ้ยขี้พี่เบิ้มลอยอ่องลองอ่องลองเต็มเลยนุ่นนุ่นนุ่นโอ้โหเป็นฝุ่นเต็มเลย พี่เบิ้มเอ้ย คนอื่นขี้มึงไม่ขี้อ่ะพอทำความสะอาดให้ปุ๊บพี่เบิ้มอือหือปล่อยออกมาเป็นกองเลย <laughs> นี่เป็นไงเป็นภาพที่สวยงามมากนะเพื่อนๆดูดิอุ้ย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 มีแต่ตัวน่ารักน่ารักตะมุตะมิมากอ่ะ เป็นไงโอ้โห นี่ปล่อยปล่อยไว้หน่อยเดี๋ยวเรากลับไปดูเจ้าตือหน่อยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างนะเจ้าตือตอนนี้ เออตือเป็นไงบ้างไส้มึงอุ้ยหาย หายเปล่าเนี่ยอุ้ยเข้าไปแล้วเออโอ้ เข้าไปเองนะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องไปช่วยอะไรเขาเลยนะ ไอ้อ่ากลับมากลับมากลับมา โอ้โห ตอนนี้เจ้าตือไม่เท่าไหร่นะครับผมแป๊บนึงผมไปเก็บเต่าแป๊บนึง ออกบ้านแล้วออกนอกบ้านแล้วเต่าดื้ออุ้ยยกมือเดียวจะไหวไหมเนี่ย โอ้ย มามามาลูกพี่ อย่าออกไปรถเหยียบแปรเลยนะ กระดองมึงไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะลูกพี่เออ โอ้ย ปะไปดูกบกันต่อนะครับ นี่กำลังเล่นน้ำโอ้โห เท่มากแต่ละตัว เออส่วนเจ้าตือนะครับผมเรื่องเจ้าตือก็คือผมคิดว่าไม่ต้องไปยุ่งกับมันถ้าเกิดว่าไส้มันไหลเนี่ยย้ายออกมาให้อยู่คนเดียวผมว่ามันสามารถเข้าไปได้ นะครับ <laughs> ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ขอจบคลิปไปด้วยสายตาพิฆาตของยื่นโอละกันนะโอนู่สายตาพิฆาตมันทุกคนดูดิมึงไปโกรธไปแค้นใครมาเนี่ยโอฮะหรือว่าโกรธแค้นที่กูไม่ให้มึงไปเล่นน้ำ โอ้โจดูดูสายตาพิฆาตซูมเข้าใกล้ๆ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆบ๊ายบายนะครับผม